สวัสดีครับนักเรียนทุกคนวันนี้ครูก็จะมาสอนเกี่ยวกับหัวข้อ มุมสองเท่าต่อนะแต่เป็นการประยุกต์ใช้อาจจะยากนิดนึงนะครับเพราะว่าอาจจะต้องคำนวณเลขเยอะหน่อย แต่ว่าอาจ คงมีในข้อสอบไม่เยอะนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา อาจจะยากจนเกินไปนะครับ สำหรับตรงนี้ก็จะกลาย ใช้สูตรมุมสองเท่าเนาะซะส่วนใหญ่นะครับ โอเคเมื่อเห็นอัตราส่วนความยาวด้านเราก็ต้องวาดรูปก่อนทุกครั้งแต่ ในข้อนี้อาจจะไม่ต้องวาดรูปก่อนก็ได้นะครับ โจทย์ถามหา ไซน์ A แต่ให้ cos A ส่วนสองมาจะสังเกตเห็นว่ามุม A กับ A ส่วนสองนั้นเป็นมุมสองเท่าซึ่งกันและกันนะครับ ก็จะใช้สูตรมุมสองเท่ามาเกี่ยวข้องเพราะว่า เราจะใช้สูตรของ cos นะครับเพื่อมาหาไซน์จะได้ง่าย cos A นะครับจึงเท่ากับสอง cos กำลังสอง A ส่วนสองลบหนึ่งตอนที่สูตรที่ให้ไปคราวที่แล้วมันคือ cos สอง เอ เท่ากับสอง cos กำลังสอง A ลบหนึ่งดังนั้น cos A จึงเท่ากับสอง cos กำลังสอง A ส่วนสองลบหนึ่งมันเป็นมุมสองเท่าซึ่งกันและกันนะครับ ก็แทนค่าลงไปเลยตามปกติสองคูณ ห้าส่วนสิบสาม ทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่ง ได้ผลลัพธ์เป็นห้าสิบส่วนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบหนึ่ง ลบกันนะครับได้เป็นห้าสิบลบหนึ่งร้อยหกสิบเก้าส่วนด้วยหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ จากนั้นจะได้เหลือเป็น ลบ หนึ่งร้อยสิบเก้าส่วน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าแต่โจทย์ต้องการ ไซน์ A ไม่ได้ต้องการ cos A ดังนั้นก็วาดรูปเพื่อหา ไซน์ A วาดสามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมา cos ก็คือชิดนะครับชิด ฉาก ให้มุมที่ต้องการอยากได้คือ x นะครับ x กำลังสองเท่ากับหนึ่งร้อยหกสิบเก้ากำลังสองลบด้วยหนึ่งร้อยสิบเก้ากำลังสอง ได้ x ออกมาคือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ สอนไปแล้วนะครับอันนี้จะลัดหน่อยเนาะเพราะฉะนั้น cos sin A จึงมีค่าเท่ากับ ข้ามนะครับข้าม ส่วนด้วยฉากนะครับข้ามส่วนด้วยฉาก หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบส่วนหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ข้อที่ สอง โอเคนะครับ ให้ cos A มาแล้วให้หา cos สอง เอ กับ sin สอง เอ ข้อนี้ก็ต้องวาดรูปก่อนนะครับ วาดรูปปกติก่อน สามเหลี่ยมมุมฉากขึ้นมานะครับ cot ก็คือชิดข้าม ตรงนี้ก็เป็น ห้า ตามพีทาโกรัสปกตินะครับ ตรงนี้ก็เป็นมุม A นะครับมาหาเลยปกตินะครับสาม cos A เพราะว่า สาม cos A สาม cos สอง เอ นะครับสาม cos สอง เอ บวกเจ็ด sin A sin สอง เอ เท่ากับใช้เลยนะครับสามคูณสอง cos กำลัง สอง เอ ลบหนึ่งนะครับบวกด้วยเจ็ดคูณสอง sin A cos A นะครับตามสูตรสอง sin A cos A จากนั้นจะได้เป็นสามคูณอยู่กับสอง cos ก็คือสามส่วนห้าทั้งหมดกำลังสองลบหนึ่งนะครับ บวกด้วยเจ็ดคูณสอง sin A ก็คือสี่ส่วนห้า cos A ก็คือสามส่วนห้าจากนั้นจะได้เป็นสามคูณกับสิบแปดส่วนยี่สิบห้าลบหนึ่งคูบวกกับนะครับแปด สิบสอง เจ็ดเป็นแปดสิบสี่ ร้อยหกสิบแปดส่วนยี่สิบห้านะครับจะได้เป็นสามคูณกับลบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับบวกกับหนึ่งร้อยหกสิบแปดส่วนยี่สิบห้าผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นหนึ่งร้อยหกสิบแปดลบยี่สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบห้านะครับนี่คือผลลัพธ์ที่ได้นะ ต่อไปข้อที่สามนะครับ ให้หาแทนสี่ซีตาเมื่อแทนซีตาเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับอันดับแรก เราก็จะหาแทนสองซีตาก่อนเพราะว่า แทน สองซีตาเท่ากับ สองแทนซีตา ส่วนด้วย หนึ่งลบแทนกำลังสองซีตานะครับแทนค่าลงไป สองคูณหนึ่งส่วนสอง ส่วนด้วยนะครับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองยกกำลังสอง จึงมีค่าเป็นสอง ข้างบนได้หนึ่งนะครับ ข้างล่างได้เป็น หนึ่งลบหนึ่งส่วนสี่ นะครับ หนึ่งส่วนด้วย สามส่วนสี่นะครับกับเศษเป็นส่วนได้สี่ส่วนสาม ต่อไปหาแทน สี่ซีตา แทนสี่ซีตาเกิดจากสองแทน สองซีตานะครับเป็นมุมสองเท่าซึ่งกันและกัน หนึ่งลบแทนกำลังสอง สองซีตานะครับแทนค่าลงไป สองคูณด้วยสี่ส่วนสาม หารด้วยนะครับ หารด้วยหนึ่งลบ สี่ส่วนสามยกกำลังสองนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้ก็จะกลายเป็นแปดส่วนสาม ส่วนด้วยนะครับ หนึ่งลบสิบหกส่วนเก้านะครับ จึงได้เป็นแปดส่วนสาม คูณกับเก้าส่วน ลบเจ็ด ผลลัพธ์สุดท้ายจึงได้เป็น ยี่สิบสี่ส่วนลบเจ็ดนะครับ สรุปแทนสี่ซีตาเท่ากับ ลบยี่สิบสี่ส่วนเจ็ดนะครับ ก็ตอบตามนี้ เนาะ ยากตรงแทนตัวเลขนี่แหละแทนไปเรื่อยๆมันเลยยาก นะครับให้ก็เลยให้พวกเราฝึกนะครับสำหรับหน้านี้คือแบบฝึกหัดนะครับแบบฝึกหัด ก็ให้หาค่ามานะครับ โอเคครับรักษาสุขภาพแล้วเจอกันใหม่ตอนเปิดออนไซต์นะครับ สวัสดีครับ